พี่น้องเคยอ่านอุปมาของพระเยซูแล้วรู้สึกงงๆไหมครับ วันนี้ผมจะสอนการตีความอุปมาแบบง่ายๆเพื่อเราจะนำไปใช้
CGN Thai.
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life ผมนทีตันจันทร์พงศ์จะนำเราศึกษาพระคัมภีร์จากพระธรรมมาระโกบทที่ สิบสอง ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบสอง
มาระโกบทที่สิบสอง ข้อหนึ่งถึงสิบสอง
พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาเป็นอุปมาว่า มีชายคนหนึ่งทำสวนองุ่น แล้วก็ล้อมรั้วไว้รอบ เขาสกัดบ่อเก็บน้ำองุ่น และสร้างหอเฝ้า ให้พวกชาวสวนเช่า แล้วก็ไปต่างประเทศ เมื่อถึงฤดูผลองุ่น เขาจึงใช้ทาสคนหนึ่งไปหาคนเช่าสวนเหล่านั้น เพื่อจะขอรับส่วนแบ่งผลองุ่นจากสวนของเขา แต่คนเหล่านั้นจับทาสคนนั้นมาเฆี่ยนตี แล้วไล่ให้กลับไปมือเปล่า เจ้าของสวนจึงใช้ทาสอีกคนหนึ่งไปหาพวกคนเช่าสวนอีก คนเช่าสวนเหล่านั้นก็ทำจนทาสคนนั้นศีรษะแตก และทำให้เขาอับอาย ต่อมาเจ้าของใช้ทาสอีกคนหนึ่งไป แต่พวกเขาก็ฆ่าทาสคนนั้น และเป็นเช่นนี้กับทาสอีกหลายคน พวกเขาเฆี่ยนตีบางคน ฆ่าบางคน เจ้าของสวนนั้นยังมีอีกคนหนึ่งเหลืออยู่ เป็นบุตรชายที่รักมาก เขาใช้บุตรชายคนนั้นไปเป็นครั้งสุดท้าย พูดว่า พวกเขาคงจะเคารพบุตรชายของเรา แต่พวกคนเช่าสวนพูดกันว่า คนนี้แหละเป็นทายาท ฆ่าเสียเลย มรดกจะได้ตกเป็นของพวกเรา พวกเขาจึงจับบุตรชายไปฆ่า และเอาศพทิ้งไว้นอกสวน เจ้าของสวนนั้นจะทำอย่างไร ท่านก็จะมาทำลายคนเช่าสวนเหล่านั้น แล้วเอาสวนองุ่นให้คนอื่นเช่า ท่านทั้งหลายไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้หรือที่ว่า ศิลาที่พวกช่างก่อสร้างทิ้งแล้ว กลับกลายเป็นศิลามุมเอก สิ่งนี้เป็นมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นสิ่งอัศจรรย์ประจักษ์แก่ตาของเรา พวกเขาอยากจะจับพระองค์แต่กลัวฝูงชน เพราะพวกเขารู้ว่าพระองค์ตรัสอุปมานี้กระทบพวกเขา แล้วพวกเขาก็จากพระองค์ไป
พี่น้องครับ วันนี้ผมจะให้สองหลักการในการตีความอุปมาของพระเยซูด้วยกัน สิ่งแรกครับ เราต้องเข้าใจจุดเปรียบเทียบของคำอุปมา ในพระธรรมของเราไม่ยากนะครับ ที่เราจะเห็นจุดเปรียบเทียบ เจ้าของสวนคือพระเจ้า คนใช้คือผู้เผยพระวจนะต่างๆที่พระเจ้าเคยส่งมา และบุตรของเจ้าของก็คือพระเยซูซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้า แต่ใครเล่าคือเหล่าผู้เช่าสวน สิ่งที่สองครับที่เราต้องดูก็คือคำอุปมานี้เนี่ยมีหน้าที่นำผู้ฟังในสมัยนั้นและผู้อ่านในสมัยนี้ไปสู่การตอบสนองบางอย่าง พระเยซูต้องการสะกิดใจและโน้มน้าวจิตใจของผู้ฟังให้เห็นจุดบกพร่องของตัวเองนะครับ และนำผู้ฟังมาถึงจุดที่เขาต้องตัดสินใจว่าเขาจะตอบสนองพระองค์อย่างไร แต่เราจะเข้าใจเป้าหมายของอุปมานี้เราก็ต้องรู้ก่อนครับว่าพระองค์เนี่ยกำลังพูดกับใครหรือว่าใครคือผู้ฟังเดิมของพระองค์ นั่นก็คือพระเยซูกับกำลังพูดกับใครและต้องการให้เขาทำอะไร ข้อสิบสองนะครับพูดถึงคนสองกลุ่มด้วยกันที่มาฟังพระเยซูในวันนั้นคนกลุ่มแรก พระเยซูบอกว่าเป็นฝูงชน แล้วคนกลุ่มที่สองคือใช้คำว่าพวกเขา พี่น้องครับเราจะเห็นจากเมื่อวานนะครับจากมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดเนี่ยว่า พวกเขาที่พูดถึงเนี่ยก็คือพวก หัวหน้าปุโรหิตและธรรมจารย์ที่ท้าทายพระเยซูนะครับในสิทธิอำนาจว่าพระองค์มีสิทธิอำนาจอย่างไรที่จะมาพิพากษาชนชาติอิสราเอลซึ่งมีสัญลักษณ์เนี่ยเป็นเหมือนกับต้นมะเดื่อนะครับ ดังนั้นผู้ฟังคือคนยิวทั่วไปครับ แล้วก็ที่มาฟังคำสอนพระเยซูและผู้นำทางศาสนาที่มาท้าทายพระองค์ในวันนั้น แต่เราต้องเข้าใจครับว่าเราผู้เช่าสวนในอุปมานั้นเนี่ย ไม่ได้หมายถึงแค่คนสองกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับ แต่ผู้เช่าสวนในอุปมาคือชนชาติอิสราเอลโดยรวมทั้งหมดเลย พระเยซูนะครับพยายามชี้ให้คนที่มาฟังพระองค์เห็นนะครับว่าชนชาติอิสราเอลเนี่ยได้ปฏิเสธอำนาจการครอบครองของพระเจ้าเหนือชีวิตของพวกเขาเนี่ยมาตลอดเลยซึ่งตรงกับสิ่งที่พระเยซูได้พูดเกี่ยวกับการพิพากษาต้นมะเดื่อที่เป็นหมันเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับในลูกาบทที่สิบสามข้อสามสิบสี่พระเยซูตรัสว่าโอ้เยรูซาเล็มโอ้เยรูซาเล็มเมืองที่ฆ่าบรรดาผู้เผยพระวจนะ และเอาหินขว้างผู้ที่ทรงใช้มาหาถึงตาย บ่อยครั้งเราปรารถนาจะรวบรวมลูกๆของเจ้าไว้เหมือนแม่ไก่ที่กกลูกอยู่ใต้ปีกของมันแต่พวกเจ้าไม่ยอมสรุปแล้วครับชนชาติอิสราเอล ปฏิเสธอำนาจการครอบครองของพระเจ้าเหนือชีวิตของพวกเขาเนี่ยมาตลอด และในที่สุดพระเจ้าจึงส่งพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาโดยหวังว่าพวกเขาจะเกรงใจและจะกลับใจมาอยู่ภายใต้การครอบครองของพระองค์ แต่การตายของพระเยซูครับโดยน้ำมือของชาวยิวเนี่ย แสดงให้เห็นว่าชนชาติอิสราเอลก็ยังปฏิเสธอำนาจการครอบครองของพระเจ้าอยู่ดี พระเยซูจึงถามว่าเจ้าของสวนคนนี้เนี่ย จะทำยังไงดี และพระองค์ก็ตอบนะครับว่าเจ้าของสวน ก็จะมาทำลายคนเช่าสวนและเอาสวนองุ่นให้คนอื่นเช่าแทนพี่น้องครับสองประเด็นที่ผมอยากจะนำเสนอเพื่อจะมาเป็นการประยุกต์ใช้ในวันนี้นะครับ สิ่งแรกครับคนที่มีเชื้อสายยิว และนับถือศาสนายิว ไม่ใช่คนเช่าสวนของพระเจ้าอีกต่อไปนะครับ เพราะอะไรครับเพราะเขาได้ปฏิเสธอำนาจการครอบครองของพระเจ้าเหนือชีวิตของพวกเขา เพราะเขาไม่ยอมรับพระเยซูว่าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ของพวกเขา พี่น้องครับเราที่เชื่อวางใจในพระเยซู วันนี้ครับ คือคนเช่าสวนใหม่ของพระเจ้า สิ่งที่สองครับที่อาจจะใกล้ตัวหน่อย ทุกคนที่ได้ฟังอุปมานี้ ต้องเลือกระหว่างการคิดว่าเรามีสิทธิ์ครอบครองชีวิตตัวเอง หรือจะยอมจำนนชีวิตให้กับผู้ที่เป็นเจ้าชีวิตตัวจริงของเรา คำถามก็คือ เราครับแต่ละคนเนี่ยมีใจแบบไหน เราจะมีใจที่ไม่ต่อสู้อะไรมีการต่อสู้อะไรภายในเลยเพราะว่าเราเชื่อว่าเรามีสิทธิในการครอบครองชีวิตของตัวเอง หรือว่าเรามีใจที่จะยอมจำนนกับผู้ที่เป็นเจ้าชีวิตตัวจริงของเรา ซึ่งทำให้ในใจของเราเนี่ยครับพี่น้องเกิดการต่อสู้ขึ้น ระหว่างใจเก่าครับพี่น้องที่อยากจะทำตามใจของตัวเองกับใจใหม่ที่อยากจะทำตามใจของพระเจ้า เพราะฉะนั้นครับ ผมอยากให้เราสังเกตดูใจของตัวเราเองนะครับ ว่ามีการต่อสู้ภายในหรือไม่ พี่น้องครับเราต่อสู้กับความหยิ่งในใจของเราหรือเปล่าครับ หรือว่าเราปล่อยให้มันครองใจเรา เราต่อสู้กับความใคร่ในใจของเราหรือเปล่า หรือว่าเราปล่อยให้มันครองใจเรา เราต่อสู้กับความโลภในใจของเราหรือเปล่า หรือว่าเรา ปล่อยให้มันครองใจเรา เราต่อสู้กับความโกรธแค้นคนอื่นที่ทำให้เราเจ็บ หรือเปล่า หรือเราปล่อยให้มันครองใจของเรา ดังนั้นครับพี่น้อง คริสเตียน ไม่ใช่คนที่ไม่มีความหยิ่ง ไม่มีความใคร่ ไม่มีความโลภ หรือไม่มีความโกรธในใจของเราเลยนะครับ แต่คริสเตียนคือผู้ที่ต่อสู้กับความหยิ่ง กับความใคร่ กับความโลภ และกับความโกรธและบาปอื่นๆในใจของเรา โดยการพึ่งพระเจ้าในสิ่งที่เราเองไม่สามารถที่จะทำได้ ดังนั้นครับ ขอให้เราเลือกที่จะต่อสู้กับความบาป ในใจของเราต่อไป โดยการพึ่งพระคุณของพระเจ้าด้วยกัน ให้เราร่วมใจกันในฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอสารภาพพระเจ้าค่ะว่าใจของเราแต่ละคนมีการต่อสู้กันเกิดขึ้น ใจของเราที่ต้องการที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ในด้านหนึ่ง และอีกด้านหนึ่งก็ยังต้องการทำตามใจของตัวเอง ขอพระองค์พระเจ้าข้าทรงเมตตาเรา และช่วยเราพระเจ้าข้าให้ต่อสู้กับความบาปในใจของเรา ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ถ้าพี่น้องรู้สึกว่าได้รับพระพร ให้พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม YouTube และ Facebook ของ CGN Thai และพี่น้องสามารถที่จะสนับสนุนด้วยการอธิษฐานเผื่อ CGN Thai และถวายให้กับ CGN Thai ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ